ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ เอาละยังไงคือฮากันเลยทีเดียวเมื่อกองหน้าลูกครึ่งไทยยิงพาโอ๊คแลนด์คว้าแชมป์โอเชียเนียในครั้งนี้โดยการนี้กองหน้าลูกครึ่งไทยพาโอ๊คแลนด์คว้าแชมป์สโมสรโอเชียเนียเมื่อทางด้านของสตีเป้อูคิชนะฮะกองหน้าดาวรุ่งลูกครึ่งไทยโคแอตวัย สิบเจ็ด ปีแจ้งเกิดได้อย่างสวยงามกับทางด้านของโอ๊คแลนด์ซิตี้ทีมจากนิวซีแลนด์ในปีนี้หลังจากที่ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และสามารถคว้าแชมป์เมเจอร์แรกได้สำเร็จกับทีมโดยในรายการ โอ เอฟ ซี Champions League หรือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโอเชียเนีย สองพันยี่สิบสี่ สำหรับทางด้านของสตีเป้อูคิชกองหน้าดาวรุ่งลูกครึ่งไทยโครแอตสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมในรายการนี้ยิงไปทั้งสิ้น สาม ประตูทำไปอีก สอง แอสซิสต์อีกทั้งในรอบชิงชนะเลิศยิงยังกดไปมากถึง หนึ่ง ประตูในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยพาทีมเอาชนะ เอฟ ซี ปีแรจากทางด้านของตาอาตาฮิติไป สี่ต่อศูนย์ ในครั้งนี้ส่วนในรอบรองชนะเลิศกองหน้าลูกครึ่งไทยยังคงเป็นคนทำประตูชัยให้กับทางด้านของทีมเอาชนะ เอ เอส มาเกซ่าจากนิวแคลิโดเนียไป หนึ่งต่อศูนย์ พร้อมคว้า Man of the Match ในเกมนี้กันอีกด้วยนะครับสำหรับด้านของสตีเป้อูคิชในปัจจุบันเล่นให้กับทางด้านของทีมชาตินิวซีแลนด์รุ่น สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งผ่านการลงเล่นบนเวทีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในครั้งนี้ แต่ทว่ามีสิทธิ์เข้าไปเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติไทยอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนเลยนะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์มาดามแป้งคนนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไม่รอช้าเสด็จประกาศรายชื่อทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีรับแข้งสองนัดเตรียมที่จะล่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพโดยงานนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ สี่สิบ นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเก็บตัวครั้งสุดท้ายเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง สี่ กรกฎาคมโดยนักกีฬาจำนวน สามสิบเก้า คนมาจากโครงการ เอฟ เอ Talent ไอ ดี ที่สมาคมร่วมมือกับทางด้านของฟีฟ่าส่งทีมงานโค้ชออกไปคัดเลือกนะฮะจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยสำหรับทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชุดนี้จะมีทางด้านของอนุรุตนาคาสายเป็นผู้จัดการทั่วไปและก็เจเด็ดมีลาภเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนโดยรายชื่อนักกีฬาทั้ง สี่สิบ คนไว้ในต่อไปนี้เริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นพงษ์พัฒน์สุขเกษมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยณฤกฤษแสงสว่างจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี สุปกรณ์ภูผลจากสโมสรหนองบัวพิช เอฟ ซี กองหลังก็จะเป็นทางด้านของชัชวันสหนันท์ชัยชิดจากสโมสรบุรีรัมย์เข็มเข็มมรุตนะฮะกันภัยจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยทนันทัศน์วัฒนภูลศิลป์จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยสุภวิทย์ผสมจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีภูรินัทภูลกำลังจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีคณพจน์อินทสิงห์จากสโมสรปตทระยองอะคาเดมี่กฤตเมธอินทจันทร์จากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี จิรทิพย์อินวาวรีจากโรงเรียนดารณีราชบุรีภูริพัฒน์โพทองจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ปองคุณบัวชัยโยจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาปิติพลแปลงไทยสงฆ์จากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีปราณชนกวังคีรีจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทวิสุรุตภูมิแก้วจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกองกลางก็จะมีทางด้านของพานุพงศ์วันอ่อนจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยณรากรทองจรัสจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยพานุพงศ์พบสระใหญ่จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยสรกิจแก้วศรีจากสโมสรบุรีรัมย์สรวิทย์ศรีกลางจากทางด้านของสโมสรบุรีรัมย์ดนุพลบุปผาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีอรงกรพงศกัดจากทางด้านของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทปุญญพัฒน์ทองใสจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาซูเฟียสเดเราะจากโรงเรียนพีระยานาวินครองหินวิทยาชัยวัฒน์เงินมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกิตติวินฮันมีจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีกิตติพจน์ศรีพันคุณจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นปรเมศวรอองดีจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยจอมพลหอมบุญมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยพานุวิทย์เจยาคมจากสโมสรบุรีรัมย์ศิรสิทธิ์ทรัพย์สินจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีก้องกวีหมักกระโทนจากสโมสรปตทระยองอะคาเดมี่ณวราทิพย์กิติคุณานุรักษ์นะฮะจากหนองบัวพิช เอฟ ซี วิสุทธิ์มับหมัดจากโรงเรียนดารุณีราชบุรีณัฐกิจโพสีจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ศิวกรพรสวรรค์จากโรงเรียนเทศบาลนครราชสีมาณภัทรไอ้จ้อยจากทางด้านของ เอฟ ซี เฮราลูยาพีรดาราชสวัสดิ์จากโรงเรียนอัสสัมชัญและก็กรวิทย์วงเก้าจากทางด้านของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยในครั้งนี้สำหรับนักกีฬาทั้ง สี่สิบ คนที่มีรายชื่อจะต้องเดินทางมารายงานตัวที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีวันที่ หก มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกาก่อนจะเดินทางไปเก็บตัวที่พัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทจังหวัดชลบุรีโดยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัดพบกับชลบุรี เอฟ ซี และก็บุรีรัมย์ ยู สิบแปด ปีและคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ ยี่สิบสาม คนก่อนจะเดินทางไปเมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลอาเซียน ยู สิบหก ปีบอยแชมเปี้ยนชิพ สองพัน ยี่สิบสี่ ซึ่งการแข่งขันรายการดังกล่าวทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปี อยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับมาเลเซีย ติมอร์เลสเต้ และก็ออสเตรเลีย โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ ทีมชาติไทยพบทีมชาติออสเตรเลีย ยี่สิบสาม มิถุนายน เวลา สิบห้า นาฬิกา ศรีเวดารีสเตเดียม ทีมชาติติมอร์เลสเต้พบทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ ศรีเวดารีสเตเดียม ทีมชาติไทยพบทีมชาติมาเลเซีย ยี่สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบห้า นาฬิกา มานาฮานสเตเดียม โดยการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มจะนำทีมแชมป์จากทั้ง สาม กลุ่มพร้อมรองแชมป์ที่ผลงานดีที่สุดนะฮะ จากทั้ง สาม กลุ่มผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม และนัดชิงชนะเลิศ และก็นัดชิงอันดับที่ สาม แข่งขันในวันที่ สี่ กรกฎาคมในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง เอฟ ไอ วี บี เปิดอันดับโลก ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังดวลทีมชาติจีน ท็อปอันดับซิกของโลก โดยงานนี้ทางด้านควันหลงหลังเกมการแข่งขันระดับโลกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง ณ เขตบริหารพิเศษมาเก๊า โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาถนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ดวลเดือดทีมชาติจีนท็อปอันดับ หก ของโลก ส่งผลให้ทีมสาวไทยเจ็บชนะ สอง นัดแพ้ไป หนึ่ง นัด สนาม สอง บนเวทีโลก โดยล่าสุดนั้นจากผลการแข่งขันดังกล่าวสมาพันธ์ฟุตบอลวอลเลย์บอลนานาชาติ หรือว่า เอฟ ไอ วี บี ก็อัปเดตอันดับโลกล่าสุด ปรากฏว่าทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คะแนนโลกติดลบ ลบ สี่จุดศูนย์สอง คะแนน คะแนนรวมสะสมอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่หนึ่ง คะแนน ส่งผลให้ทีมสาวไทยรั้งอันดับที่ สิบสาม ของโลกในขณะนี้ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าไทยนะฮะก็ไม่ธรรมดา อันดับ สิบสาม ของโลกเลยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอุระวะเรดไดมอนด์ต้องการเคียวโกะฟูโรฮาชิ คัมแบ็ก เจ วัน ลีกในครั้งนี้ สื่ออังกฤษอย่างทางด้านของเดลี่เมลเปิดเผยนะว่าอุระวะเรดไดมอนด์เล็งเป้าในการที่จะคว้าตัวเคียวโกะฟูโรฮาชิศูนย์หน้าจากสโมสรเชลติก เอฟ ซี ทีมดังในลีกสกอตแลนด์คัมแบ็กสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นกันอีกครั้งโดยการรายงานข่าวเปิดเผยนะว่าดาวเตะดีกรีทีมชาติญี่ปุ่น ยี่สิบเอ็ด นัดยิงไป ห้า ประตู ในวัย ยี่สิบเก้า ปี มีค่าตัวสูงถึง สิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาท โดยทางเชลติกก็กำลังพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เนื่องจากว่าในช่วงหลัง ฟูรุฮาชิ มีผลงานที่ดรอปลงบวกกับอายุที่ใกล้จะ สามสิบ แล้ว จากที่เคยเป็นดาวซัลโวของลีกเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยจำนวน ยี่สิบสาม ประตู ส่งผลงานในฤดูกาลนี้ยิงในลีกไปเพียงแค่ สิบเอ็ด ประตู ในครั้งนี้เท่านั้นทางนี้เชื่อว่าอุระวะเรดไดมอนด์อยากได้เคียวโกะฟูรุฮาชิเข้ามาแทนที่โอราโซบัสเคนก่อนหน้าชาวนอร์เวย์ที่ยืมตัวมาจากหน้าของโรม่าและก็ไม่ได้ต่อสัญญายืมตัวออกไปสำหรับหน้าของเคียวโกะฟูรุฮาชิย้ายมาจากหน้าของวิสเซลโกเบมาอยู่กับหน้าของเชลติก เอฟ ซี เมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว ห้าจุดสี่ ล้านยูโร หรือประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท มีส่วนคว้าแชมป์ลีกกับทีมได้ สาม สมัย คือ ส องพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และก็แชมป์บอลถ้วยในประเทศอีกรายการละ สอง สมัย คือลีกคัพและก็สกอตติชคัพรวมถึงการคว้าดาวซัลโวของลีกหนึ่งครั้ง และก็เป็นนักบอลยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสอง หรือ เอ็ม วี พี ในขณะนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ